ครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงเนาะจ้าพี่สาว
โอ้ยน้องไปน้องไป
ฟังเพลงให้ฟังอยู่แต่
ฟังฟังพี่น้องฟังฟังฟังไปกัน
มันดูเพลิน ไม่มีผู้เดินเชิญชมเที่ยวงาน เอาต่อละค่ะ
เอาสอเขียนคิวก็ได้เอาสอเขียนคิวต่อ เอาเขียนคิวยกมือ
กำลังแต่งหน้าอยู่หลังเวทีหมอลำโคศกในงานพูดย้ำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง พวกทางใจลายเด้งขึ้นมา
แล้วมาน้องโจไปเป็นแขกรับเชิญใน
ได้ยินบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นแขกรับเชิญในไลฟ์สดใช่ไหมครับพี่เปา
ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สด
เราจะไลฟ์
กับพี่แคท featuring กัน
อ๋อ ไอใส่ลำโพงที่อยู่นั้นใช่ไหม
แม่ใส่ลำโพงเราเลยใช่ที่ห้องเลยค่ะ
โอ้โห จัดไปครับผม
พี่ปอสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผมน้องเงาะ
สวัสดีครับผม
วงการบันเทิงเนาะพอกันเบิดมือเขาก็มาหวัดดีกันเนาะนี่
เออ หวัดดีกันเบิดหวัดดีกันอยู่เบิดมือ
วงการ
คิดฮอดครับคิดฮอด
เออ
บันเทิง
เอากันอีกแล้วเอาอีกแล้วไปเนี่ยก่อนเนี่ย
อย่ามากอดกูน่ะมาท่านอาบมันของกุยนั่น
ไผสรุปไผคุย
ปัดโต ปาด
กูอาบแล้วแม่
หมูเขาบ่อาบเบิดมือเขากอดเขาจับบ่เป็นหยัง
อ่า
บักเงาะน้อย จับกอดทีเดียวกันดราม่าไป
นี่
ยาวปานหางรถไฟ
เอา โอ้ย จังไหนพี่เปาคือเป็นคนแนวนี้
เนาะ
แค่แต่คนมาด่ากูประเดี๋ยว
ถึก แอน ถึก
นี่แหละ
ถึก
แค่แต่ทัวร์มาลงบ่
แมนไอ้ทัวร์มาลงพี่เปาได้นี่
ทีม
ใครฆ่าพี่เปาเงาะน้อยไม่ได้ฆ่า
เรียบร้อย เงาะน้อยไม่ได้ฆ่าใครฆ่าครับผม
ฮะบักคิ้วค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปนะครับบรรยากาศหลังห้านเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องแสงด้วยนะครับสวัสดีครับแดนเซอร์นะครับแดนเซอร์ผู้ที่เด้าแรงที่สุดในวงนะครับ
โอ้ยจะมาจัง
คนที่เอวดีที่สุดในวงนะครับ
ตอนนี้กำลังรอฝนหยุดแล้วก็กลับบ้านใหม่กันนะคะ
โอ้ อันนี้น้องต้นกล้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะฮะ
รอฝนหยุด
อ๋อคันฝนบ่หยุดหนูสิบ่ได้ย่างกลับตี 5บ่ลูกคันมันตกฮอดตี
จาก
5
ก็คือสิได้นอนอยู่นี่แหละก็สิได้อาบน้ำร้อนเลยค่ะ
<laughs> นอนไส
นี่ค่ะเจิดนอนกองกันเลย
แม่นบ่ ตูดเลยแม่นบ่
ตูดเลย
ตูดนอนนำเขา
เออ
โอ้ย น้ำบ่อาบพร้อม
เออ
ปกติอาบบ่
อาบ
แม่นบ่ มั่นใจ
ข้าพเจ้า
<laughs> สามนิ้วพร้อมเอาแล้วงอน้อยข่อยเอ้ย เอาแล้วเด้อพี่น้องมานี่
สูตี
มันเฮ็ดหยังล่ะนี่ฮะ อีหยังล่ะวะนี่
ฮะ
เฮ็ดหยังวะหั่นน่ะ ฮะ
ยังก่ะ
เฮ็ดหยังวะหั่นน่ะ
บ่ได้เห็นหยังบ่ได้เห็นหยัง
โอ้ย เอ้าได้ช็อตเด็ดแล้วพี่น้องว่าหั่นนะครับ ผู้ใดถือความแก้มเนาะว่าหั่นเนาะโอ้ยเป็นตาลิโตนโอ้ย เอาผมสมาพักก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยว
อิหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหยังอีก สิเฮ็ดอิหยัง